นี่ วิกกี้ส่งนี่มาให้นะคะวืบ <laughs> ใช้มือเดียวในการเปิดกล่อง นี่ Liv White Diamond นะคะ ต้องบอกว่าเพื่อนส่งมานะคะ แล้วก็อยากให้เราสวยตลอดในช่วงเวลาที่ว่างแบบนี้นะคะ เป็นตัวใหม่ค่ะ นี่ Liv White Diamond ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็น diamond มากๆเลยอะและเป็นสูตรใหม่เปิดมาปุ๊บนะคะ นี่ ฟึบ นี่เปิดฝาก่อน แต่ตอนนี้นะคะนานาจะใช้ตัวสีขาวนะคะ มาร์กหน้าในตอนกลางวันนี้แหละค่ะ เพราะว่าว่างอยู่กับลูกนะคะ ก็มาร์กไปค่ะ จะได้สวยผิวผ่องตลอดนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ อากาศเองก็ไม่ค่อยดีนะคะ ก็มาร์กไปค่ะ แค่นี้นะคะ แล้วก็มาร์คทิ้งไว้นะคะ ใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์นะคะ ให้เป็นประโยชน์กับใบหน้าของเรา อย่าให้ว่างไปแล้วไม่สวยนะคะ ผิวหน้าต้องดีอยู่สม่ำเสมอด้วย แค่นี้นะคะก็เรียบร้อยละ มาร์คทิ้งไว้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ดูแลผิวหน้าของเราทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณ Liv White Diamond ค่ะ